สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมา ล้าง ล้างกล้วย เพิ่งตัดมาเมื่อคืนนี้ประมาณเจ็ดเครือเนาะ เราจะมาเราสิมาล้างให้มันสะอาดสะอาดก่อน ล้างให้มันสะอาด แล้วค่อยเอาไปบ่ม มันจะมีฝุ่นมีเศษใบไม้เศษหยังอยู่ในนี้ งามบ่จ๊ะ หวีใหญ่ๆ ใหญ่มาก นี่ อีการมากินนี่ เฮ็ดให้กล้วยเสียหาย เป็นเกษตรนี่ อู้ย ลำบาก กว่าจะได้หนึ่งปี หนึ่งปีนะคะ กล้วยหนึ่งปีถึงจะได้กิน อย่าว่าเขาขายแพงเลย ขายบ่แพงดอก อยู่บ้านนอกขายไม่แพง หวีใหญ่ๆ สามสิบบาท คนที่เขาปลูกเขาจะรู้ว่ามัน กว่าจะได้ ทุกอย่าง ทุกอย่าง ที่ ที่ ที่ลงมือเฮ็ด ที่ลงมือทำ กว่าจะได้ต้องใช้เวลา บ่แม่นว่า ปลูกถั่วงอกสามมื้อจั่งสิได้กินเร็ว เราต้องใช้เวลา แต่ก็ยุคโควิดเนาะ คือว่าแหละ นี่ ก็มีคนเพิ่นสั่งไว้นั่นแหละ เขาจะเอาไปทำบุญเข้าพรรษา เข้าพรรษาเขาจะทำบุญกัน เขาจะสั่งกล้วยไปทำขนม ก็ ก็ซอยๆกันซื้อ ขายบ่แพงดอกจ้า เป็นชาวไร่ชาวสวน เสาร์อาทิตย์ก็บ่ได้พักผ่อน แต่มื้อนี้ได้ ได้พักจักหน่อยหนึ่งคือว่ามา มาล้างกล้วยนี่แหละ อย่าคิดลึกเด้อ กล้วยน้ำว้าค่ะ ถ้าเราบ่เฮ็ดเราก็บ่มีสิกิน เราบ่มีเงินใช้ เราจำเป็นจะต้องทำ เฮ็ดนามันก็บ่พอใช้ เราก็ต้องช่วยเหลือหัวหน้าครอบครัว บ่แม่นว่าให้เขาเฮ็ดงานคนเดียว เราก็ต้องช่วยนั่นช่วยนี่แหละ ได้เท่าไหร่ก็เอา พอได้ค่าน้ำค่าไฟ ให้ลูกไปโรงเรียน ทำเกษตรก็ม่วนเด้จ้ะ เฮ็ดเกษตรม่วนเดะ แต่มันก็เมื่อย เมื่อยก็ แต่ก็ม่วน ม่วน เมื่อยก็พัก เบิ่งโตน้อยน้อยส่ำนี้ เฮ็ดได้ส่ำนี้ก็ถือว่าบุญหลายแหละ บ่ได้ญ้องเจ้าของดอกจ้า เว้าให้ฟัง หวีใหญ่ๆนะคะ บ่ได้ใส่สารพิษบ่ได้ใส่หยัง ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสารพิษนะคะ ไม่ฉีดอะไรเลย ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ ข้อยก็อยากเป็น YouTube คือกันนั่นแหละ อยากหารายได้ คลิปนี้แค่นี้ก่อนจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ